อีกแล้ว
เริ่มกันที่ Volk Golf ครับ
ครับผม
คันนี้ เป็น Volk Golf GTI
GTI ฮะ ใช่
Volk Golf GTI
ฮะ
คันนี้เป็น Mark อะไร Mark อะไร
Mark 6
Mark 6 Mark 6ต้องสกัดไว้ก่อน
ใช่ไหม Mark 6 ครับ
ไอ้เฮียนี่ก็ชอบ
ชอบอะไร
เดี๋ยวซื้ออีก
อาจจะซื้ออีก <laughs> โอ้ยยาวแหละ
ได้มรดกพ่อด้วย ก็มันลูกเฮีย
ยังไงอะ
ให้พ่อกับแม่แดกเป็ดทุกวัน ไม่ได้ MK นะ
เป็นอะไร
ผมอยากล้างน้ำ
เอา
หยอดให้พ่อแม่วันละสลิงวันละสลิงวันละสลิง
ไอขวดม่วงๆอะ
พ่อแม่เริ่มไอยัง อ๋อคิดว่าไม่อยู่นะ
เอาเขาอยากได้เหรอ
เขาอยากได้เขาอยากได้
เขาอยากได้
คันนี้เป็น Volk Golf GTI แท้
แท้ครับแท้
ไม่ใช่จำแรง
ไม่แท้ครับแท้ ใช่
คันนี้ปีอะไรอ่ะ
ปี2010
2010
ใช่ครับจด2011
จด 2011ยังไม่
ยังไม่ minor
minor
ใช่ครับ
รถตูน minor ยัง minor แล้วปีอะไร
ครับ
ฮะมาเสียงพ่อไง ปีอะไร
<laughs> ใช่คล้ายๆกับมาลงกับพวกกัน
ไม่รู้ ปี14อ๋อเขา minor change แล้วแต่คันนี้ได้เปรียบรถตูนคือ
14 ครับ
GTI
GTI พี่ตุลเอาไม่ GTI เหรอ GT ธรรมดาเครื่อง 1,400
เทอร์โบอัด supercharge แต่อันนี้ supercharge เทอร์โบ
1,400 ใช่ไหม อันนี้เทอร์โบเดียวเครื่องตัวนี้ได้เป็นเครื่องเดียวกับ
อ๋อเหรอ
Scirocco
ไม่น่ารอดหลังไม่น่ารอด
<laughs> ดูเหมือนเขาอยากได้นะคนนี้ดูเหมือนเขาอยากได้นะ พี่โก้ดูเหมือนเขาอยากได้ผมว่าเทปนี้ให้เขาเป็นคนขับรีวิวไหม
เนื้อตัวดีเนื้อตัวดี เปิดฝาโปรงหน่อยเปิดฝาโปรงหน้าหน่อย
ฝั่งนู้นเปล่า
โอ้ท่อรั่วไม่ดีเป็น APR แล้ว
ใช่ครับพี่ตอนแรกผมจะไปจูนเองครับลูกค้าครับเขาเพิ่งเปลี่ยนกรองตัวนี้มากำลังจะขึ้น stage 2แต่ว่าเขามีโปรเจกต์ใหม่เขาเลยเอารถมาขายก่อนก็เลยยังไม่ได้จูนเลยนี้เป็นรถเดิมๆครับ
หน้าสวยนะไม่เคยโดน
ไม่เคยโดนครับพี่
สวยเลยสวยเลยรถยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยดูรถซิ่งแบบนี้ดูตัวถังพอรถมันเป็น High Performance ถ้าไม่ชนจบละ
คันนี้ลูกค้าดูแลดีมากตอนมาถึงเราอะครับพี่เดี๋ยวถ้าพี่ย้อนไปดูใน YouTube ผมได้เขาติดสติ๊กเกอร์ wrap ทั้งคันเลยนะแต่พอผมมาลองเพราะว่ามันเหลืองมัน
แล้วคุณมาลอก มันเหลืองมันเหลืองผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
มานานแล้วมันนั่นแหละครับคันนี้เลย
แต่จะมีเก็บสีกันชนมาหน่อยนะ
ใช่ครับเก็บสีฝากระโปรงกันชนแล้วก็ตรงที่เติมน้ำมันครับ
แล้วไฟหน้าเริ่มแตกลายงาตามอายุ
ใช่ครับใช่
พอเปิดไฟก็จะเห็นรอยแตกลายงา
ใช่ ไฟอันเนี้ยคือยังไม่ minor ใช่ไหมครับพี่โจน
ใช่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 
อันนี้ minor ยัง
ไม่แล้วเหรอ
อันนี้เป็น minor ยัง minor แล้ว ไฟใหม่แล้วใช่ไหม
ผมติคุณเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรฮะ
คุณเปลี่ยนน็อตล้อให้ลูกค้าหน่อย
โอ้ได้พี่
เดี๋ยวมันจะขันไม่ออก
เฮ้ยฝากแล้วนะ
อันนี้เรื่องสำคัญเลย
ได
อันนี้ผม้ติพวกคุณแบบชัดเจน
เพิ่งเห็นเหมือนกัน
น่าจะเป็นตัวผู้แทงยาวใช่ไหม
ครับ
ถ้าน่าจะใช้น็อตเดียวกับ BM นะ
จากการให้พี่
ตัวไม่กี่บาทไปซื้อสบาย
สบู่มาก สบายมาก
นะ
ครับผม
แล้วก็ข้างหลัง
ครับผม
น่าจะล้อ over spec
ลดหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นล้อแท้
ไม่หน่อยล้นเยอะเลย
OZ แต่ว่ามันเป็นโช้ค Tein สามารถปรับขึ้นปรับลงได้
อันนี้เป็นล้อ OZ Super Leggera ลายยอดฮิตเป็น lightweight 5 รู112 กว้าง8 off 35
เฮ้ยเป๊ะเลยอ่ะ
ท่อ Akrapovic คู่สีดีครับเนื้อตัวดีเนื้อตัวดี
คันนี้โอเค อันนี้ก็เป็นไฟท้าย minor แล้วใช่ไหมครับ แสดงว่าคันนี้ก็คือเป็นหน้าท้าย minor หมดแล้วเป็นปี 10 รถมันเป็นปี 10.11 แต่ว่าที่ซื้อเพราะชอบเนื้อตัวของมัน
สวย
เดิมไหม
เดิมเครื่องมือครบ
เดิม ครับ
เดิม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 
นี่
ไม่ต้องคุยอะไรกันมาก
บางคนถามว่าเอ้ยที่เปิดฝาท้ายไปไหนที่เปิดฝาท้ายมันอยู่อย่างนี้นะต้องกดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะพี่นี่
ดูโลโก้ดูโลโก้ดูโลโก้ ข้างในสวยไม่ค่อยได้ใช้หรอกข้างหลังอ่ะ
ใช่ครับ
เหนียวไหม มีตำหนินะคือรถ
พี่ตูนมันเป็นตำหนิเสน่ห์ใช่ไหมครับเนี่ยต้องถามที่หันไปถามพี่ตูนบ่อยๆเพราะว่าแกขับอยู่
no no no
ต้องถามก่อนว่าไอ้พวกจะจับเนี้ย
รถยุโรปเนี่ยข้อเสียของมันคือใช้พลาสติกรีไซเคิล
อ๋อ
พอถึงอายุของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หมด
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ยุโรปก็เป็นนะผมถามเพื่อนผมนะ
เป็นปะ
เป็น
เป็นใช่ไหมพี่อ่าฮะ
ผ้าหลังคาจะเป็นท้องช้าง
คันนี้ไม่เป็น
เป็นเรื่องปกติน่าจะเคยเป็นมาแล้วแหละ
ครับ เหรอฮะ
มันเป็นเรื่องที่ทุกคันต้องเจอ
อ่าฮะ100 คันเจอ100 คัน
ไม่เหนียวโอเค
ไม่เหนียวครับคันนี้ไม่เหนียว
มี
มีนิดหน่อยใช่ไหมครับ
เรื่องปกติ
อ๋อโอเค
หนึ่งคือต้องบอกงี้ที่ผมทักเนี่ยไม่ได้ติโอมแต่หนึ่งก็คือมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอกับรถยุโรปในยุคปัจจุบัน
ครับ อืม ครับ อืม
เหนียว
อืม
แตกลายงา
อืม
มันเป็นพลาสติกรีไซเคิล
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือแต่ว่าอะไรถูกละ
ถ้าช่วงแรกๆก็อาจจะเหนียวครับแต่ถ้าผ่านไปสักยก2ยกเริ่มใสๆแล้วจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่แล้ว
อยากลองอ่ะ ไม่ใช่กระเจียว
อ๋อ
อยากลอง
ขับดิ ขับเลย
ไป4คนไม่ได้
ไม่ได้
ตีซุ้มตูนขึ้น
ไป
ไป ข้างในสวย
ครับ
มีซันรูฟ
อ่ะฮะ
นะมีทุกอย่างเลย
ครับ
ครบที่โฟกต้องมี
ครับพี่
เนื้อตัวดี
ดีมาก
ทุกอย่างสวย
ขอบคุณครับ
ราคา
ราคาคันนี้ผมขออนุญาตเปิดที่ราคา 789,000
789
789 สวยๆราคาดี
789ราคาดี ราคาน่าจะดีอีกคันหนึ่งในตลาดเลย
ใช่
น่าจะเป็นราคาดีอีกคันในตลาด
ถ้าเปรียบเทียบกับของถือว่าถูกที่สุดในตลาดถ้าเปรียบเทียบกับของครับเพราะคนอื่นของไม่ได้เท่านี้
112,844 กิโล
ครับผม
วิ่งไม่เยอะ
ครับ
10 ปีต้อง 300,000 ละ
ใช่
นี่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะปุ่มไม่ลอก
ครับ
นะครับ paddle shift แต่งมาแล้ว
อ่าฮะ
นะครับถือว่าโอเคสวยแต่รูปหรือเปล่าขออนุญาตไปลองหน่อย
ยินดีมากๆครับพี่เชิญครับ
โอเค
แต่ข้อเสียของรถยุโรปนะแอร์แม่งเย็นช้า
ใช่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  ข้อเสียรถยุโรปเลย
เออ นี่ยังไม่เย็นเลยนะ
ไม่พอมาถึงอายุมันอะ มันต้องไปดูแลบูรณะแอร์ ขึ้นมาแล้วข้างในสวยนะ
อืมสวยเลย
สวยรถตูนเยอะเลย
สวยกว่าเยอะ
แต่รถตูนก็ตัวพิเศษ
ใช่
คันนี้ติดมาครบไม่ได้เพราะว่าข้างหลังล้อผิดออฟเซ็ตนะฮะ
ล้นออกมาหน่อยหนึ่ง
ไม่หน่อยฮะเยอะเลย โอ้คนละเรื่องคนละเรื่องเลย แต่คันเร่งจากหลักที่ลองฟีดลองแจ๊สมาพิเชษ
อ่าอ่า
โอ้แค่แต่คันเร่งเบาๆนี้ก็ ชนะเลิศเลย
ไปเลย เออ
โอ้ดีคันนี้ดีคันนี้ดี
ช่วงล่างอะไรอ่ะ
น่าจะชุดใหญ่แหละคันนี้ โอ้วิ่งดี
แต่ภายในยังสวยอยู่เลยนะ เย้ วัยรุ่นตุรกี
คันนี้ดีว่ะ
นี่
ไม่ก้องแก๊งอ่ะ
เหมือนมันจะทะยานอะ
มันไม่ก้องแก๊งเลย
โอ้
โอ้ ที่ผมเงียบนี่คือรถยุโรปมันต้องดูนะครับ ปรับด้วยปรับด้วย
อุ้ย นึกว่านั่งอยู่บน GTR
ชอบว่ะ แต่ว่าเขาไม่น่าใส่ตัว
เอเดชิปอย่างนี้มา
ไพเดอร์แต่มันติด
เออ เขาบอกเฮ้ย เห็นไหมขออภัยในความไม่สะดวกเนี่ย
รถยุโรปนี้ต้องยอมรับเรื่องช่วงล่างนะ
อืม
กับ handling นะ
แม่งดีอ่ะ โอ้โห เฮ้ย มันคนละเรื่องกับรถไอ้ตูนเลยนะ
เพอเรื่อง
อันนี้มันดูแบบ smooth ชิบหายเลยอ่ะ
นี่เขา GTI คุณ
เออ
789 789,000
โอ้ไม่แพงนะ
คุณได้รถที่เป็น sleeper car
อืม
คือ ใครก็ได้
อืม
คือถ้าคุณไป up stage สัก stage 2 stage 3นะ R35 อยู่ข้างหน้าคุณก็มันมองกระจกหลังมันก็เห็นรถคุณอ่ะ
เห็นอยู่ตลอดอ่ะ
คนต้องมาต้องมี12อ่ะ
เออ
โอ้โห
โอ้
เป็นรถเล็กที่แม่งมีเทคโนโลยีทุกอย่างฝังอยู่ในนี้หมดแล้วอ่ะ
เชี่ย ชอบว่ะ
FK คุณโดนอ่ะ
ดู
ผมบอกเลย FK คุณโดน
เพราะว่าด้วยเรื่องเกียร์ด้วยใช่ไหม
มันชนะที่เกียร์
เออเออเออหน้าที่เกียร์เลยอ่ะเกียร์แม่งฉลาดอ่ะ ก็ดูดิมันโคตร smooth เลยอ่ะ
โอ้โหแล้วเบรกโคตรดีเลยอ่ะ
โอ้โห
ดูดิ
เออว่ะ
อยากฟังเสียงข้างนอกอ่ะ
ลองฟังเสียงดิ โอ้โห เชี่ยแม่งได้ลมว่ะโก้ เฮ้ยสนุกว่ะ
กูขับทำไม EVO วะ
โอ้โหไม่ต้องเมื่อยตีนด้วยขาซ้ายแม่งไม่ต้องแข็งแรงเลยอะ ซ้ายว่างนะ
โอ้โหแม่งดีอ่ะ
ไป โอ้โห โคตร smooth อ่ะ
แล้วเบรกดีอ่ะ
ช่วงล่างดีมาก
เนี่ย โอ้ รถแม่งโคตรดี
ช่วงล่างโคตรดี
โอ้ ผมเบรกนะ
โอ้โหเบรก นี่เบรกเดิมเลยนะ
โอ้โห
โอ้ยยอมว่ะ The best ถึงก็ตบมือให้ ถึงก็ตบมือให้
เจ็ด
5คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
คันนี้ให้4ดาวดีกว่าอย่าได้คะแนนเต็ม10 5ดาว
สี่ดาวห้าดาวห้าดาว
5 ดาวให้4 ดาว
ให้สี่ดาว
ให้ 4ดาว
สี่ดาวเพราะว่าความไม่ได้เป็นรถมือสอง
จริงๆอยากให้3 เพราะว่าภายในโทรมคือไม่ใช่อย่างนี้
อ่าฮะ อ่า ไม่ได้โซมขนาดนั้น
ภายในมันเหนียวตามอายุของมันแต่ผมให้ความเรียบร้อยเว้ย
อืม อืม
คือเจ้าของเก่าก็ไม่ได้เป็นคนแบบ ไม่ดูแลมันก็เหนียวแบบอายุมันอ่ะ
ดูแล อ่าใช่ใช่
แต่โดยรวมเรียบร้อยซันลูปดูดิ
ดูดิใหม่
ดู ดีมาก
อืม
สิ่งหนึ่งถ้าจะทำนะครับก็ต้องให้โอมเก็บกระจกมองข้างหน่อย
อืม
มีรอยเนาะนะครับ2ก็คือให้โอมเช็คเรื่องน้ำยาแอร์นิดนึง
อืม
เนาะเช่เพราะว่าแอร์ค่อนข้างจะเย็นช้า
ใช่ใช่ใช่ เห็นช้า
นะครับให้โอมเช็คน้ำยาแอร์แต่โดยรวมที่เหลือพวงมาลัยตรงทุกอย่างตรง
อ่า
ส่วนคุณเอาได้รถไปเนี่ยไปแกะไอ้ paddle shift แต่งเนี่ยออกซะ
อ่าฮะ
ผมว่ามันติดก้านไฟเลี้ยว
เกะกะไปหน่อย อ่า
มากไปจอ Android ให้มาครบนะครับ
นี่
ทุกอย่างเทคโนโลยีมีหมดคุณได้รถ High Performance ในทรงของ City Car
อืม
นะครับคุณอย่าลืมว่า Volkswagen เป็นแบรนด์รถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกหนึ่งแบรนด์แล้วก็เป็นรถที่ใช้เยอะที่สุดเป็นรถที่ขายดีที่สุดของ Volkswagen
อืม
นะครับแล้วก็มีตำนานมายืดยาวเทคโนโลยีที่เขาได้ไปเนี่ยเขาได้จาก โอ้โหเยอะแยะมากมายได้จาก Porsche ได้จาก
อืม
whatever เยอะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณจะได้ไปจากรถในยุคนี้ปี 2010 แล้วไปเกียร์แบบ Dual Clutch
อืม
คุ้มมาก 789,000 ก็ลองมาต่อรองราคาดูที่Dcarนะครับเอาละเดี๋ยวไปดู
มันดอก
คันต่อไปของDcarกัน